เอาละ ตลอด5 ปี หนูเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างและดูแลทุกเรื่องในบ้าน ดังนั้น การที่ตอนนี้ หนูถูกทำให้เหมือนเป็นผู้อยู่อาศัยเนี่ยมันดูเหมือนจะ
จะละเมิดสิทธิพื้นฐานของหนูอย่างแรง หนูเป็นคนจ่ายค่ามัดจำบ้าน เอาเงินเดือนเดือนแรกไปซื้อตู้เย็น แล้วปลายปีก่อนเปลี่ยนเป็นฮีเตอร์ด้วยจริงไหมคะ พูดไปแบบนี้เลย กับพ่อเธอนะ และต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของเธอ
พ่อคะ
ฮะ
หนูมีเรื่องจะพูดกับพ่อละ
หนูไม่ได้จะบอกค่ะคุณพ่อ
ฮะ ว่าไงอะลูกรักมีเรื่องอะไรเหรอ
วันนี้หนูไปโรงพยาบาลมาค่ะ
พ่อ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 
เขาเป็นลูกชายค่ะ
อ๋อลูกชาย
เกม โอเวอร์แล้วแหละ
โอ้ โอ้พระเจ้าช่วยไหนขอดูหน่อยลูกชายเหรอเก่งมาก <laughs>